สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูสภาพโดยรวมของตลาดแล้วก็ หาหุ้นที่น่าจะเล่นในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดย Stock Bangkok Channel นะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดแจ้งเตือนไว้นะครับ เรามาดูภาพโดยรวมของตลาดโลกกันนะครับดาวโจนส์นั้นก็บวกไป ห้าสิบสามจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับ แล้วก็ NASDAQ ก็ติดลบไปนะครับ นิเคอิก็ติดลบนะครับ เอส แอนด์ พี ก็ติดลบนะครับ เกาหลีใต้ก็ติดลบนะครับ โดยที่เห็นเห็นในนี้ก็เวียดนามนั้นบวกอย่างแข็งแกร่งนะครับ บวกขึ้นไป สิบ จุดนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทเราก็ประมาณ สามสิบสองจุดเจ็ดห้าเจ็ดหก นะครับ ก็จากการคาดคำเนาคำนวณล่วงหน้าก็ปีหน้าก็จะปลายปีก็จะอยู่ สามสิบห้า บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยดูเซตของเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็บวกไป สองจุดห้าศูนย์ จุดนะครับ สำหรับเซตนะครับ อันนี้ก็เป็นเซตนะครับ อันนี้เป็นภาพของเซตนะครับอ๋อเซตอันนี้เป็นของ DELTA นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เราก็ไปดูตลาดตลาดโดยรวมของเราก่อนนะครับ ตลาดโดยรวมนั้นก็ มีทั้งเขียวและลบนะครับ โดยถ้าตาม sector ก็จะประมาณนี้นะครับ มี ติดลบก็เป็น tech นะครับ ก็ค่าเข้ากันไปนะครับ ทั้งบวกและลบนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเราจะไปดูที่ แต่ละตัวกันนะครับ โดยที่อยู่ที่ DELTA นี่ก็เป็นประมาณว่า เมื่อวานนั้นขึ้นไป หกร้อย กว่านะครับ แล้วก็เปิดมา หกร้อยสามสิบสอง จุดนะครับ ก็ยังเปิดมาเปิด gap ลบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แต่ว่าทาง indicator ก็ยังคงเป็นบวกอยู่นะครับ ดูจาก indicator นะครับ ก็จะคงบวกนะครับ นี่นะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับ แล้วก็ ดี เอ ลบนั้นอยู่ต่ำกว่าทุกตัวนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ นั้นก็อยู่ประมาณ ห้าสิบสามจุดแปดสาม นะครับ อันนี้ก็ยังคงจะต้องเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกต่อไปนะครับ เนื่องจากว่ามี indicator ทุกตัวนั้นอยู่ชี้อยู่ตำแหน่ง Sideway up นะครับ เลยเส้นสองร้อยวันมี parabolic รองรับ ถึงแม้ว่าวันนี้ก็จะร่วงลงมาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับสำหรับ DELTA นะครับ แล้ว สำหรับข่าวข่าวอ้างอิงของ DELTA ก็ยังคงดูที่ข่าวนะครับ ก็ DELTA ลบ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังกลับมาถูกขังด้วย Cash Balance นะครับ ก็คือสาเหตุที่ลงเพราะ Cash Balance นะครับ ก็ให้ใช้เงินสดเท่านั้นในการเล่นหุ้นนะครับ ก็เลยทำให้ มีการขายหรือว่าราคาไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้อยู่กับที่นะครับ สำหรับราคาที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีทั้งขึ้นและลงนะครับโดย ยืนพื้นอยู่ที่ห้าร้อยกว่าๆนะครับล่าสุดนะครับในเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่ราคาจะกลับขึ้นพุ่งขึ้นมานะครับ ที่หกร้อยบาทแล้วก็ลงตกมาที่ห้าร้อยแปดสิบหกบาทนะครับวันนี้ก็อาจจะเป็นเลขของวันหวยออกหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับห้าแปดหกนะครับในบ่ายสามโมงกว่านี้เราก็จะทราบกันนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองของ DELTA นะครับและถ้าเราจะดูจาก NVDR นะครับว่ามีอะไรบ้างนะแล้วก็ตัวแรกก็จะเป็น DELTA นะครับมี NVDR นั้น ซื้อสูงสุดนะครับ ตามมาด้วย KBANK นะครับ KBANK ก็ตอนนี้ก็ ถ้าดูโดยรวมนะครับก็น่าจะเป็น KBANK นะครับถ้าดูจาก Indicator ก็ยังยังคงอยู่ในแนว Sideway Down นะครับเนื่องจากว่าตัวที่บ่งบอกว่าจะลงก็คือมี ดี ไอ บวกมากกว่า เอ ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ดี ไอ บวก มี ดี ไอ ลบนะครับอยู่เหนือนะครับก็คือมี ดี ไอ ลบอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าสอง โดยมี เอ ดี เอ็กซ์ กับ ดี ไอ บวกนั้นอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับแต่ตอนนี้ก็คือว่ามี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าห้า ก็เป็นแนวโน้มที่กำลังจะกลับตัว rebound ขึ้นมาได้นะครับสำหรับราคา แต่ว่าประเด็นก็คือว่ายังมี เอ็ม ซี ดี ที่ต่ำกว่า Signal นะครับก็เลยทำให้ราคานั้นป้วนเปี้ยนอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบห้านะครับหนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดห้านะครับประมาณนี้นะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดห้าสี่ นะครับประเด็นก็คือว่าวันนี้เขายังอยู่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยวันนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีพาราโบลิกกดอยู่ด้านบนนะครับก็เลยทำให้ราคานั้นยังคงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้านะครับยังไม่สามารถที่จะ พุ่งขึ้นไปที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบแปดหรือหนึ่งร้อย สามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเดิมนะครับก็ราคาก็จะประมาณนี้นะครับและถ้าเซ็ต วันนี้สามารถร่วงลงไปอีกก็จะทำให้ราคาลดลงไปได้อีกนะครับอีกตัวนะครับเป็น STARK นะครับตัว STARK นั้นก็ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ โดยโดยราคาบวกขึ้นไป สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งเจ็ด นะครับแต่ว่า indicator ทุกตัวนั้นอยู่ตำแหน่งที่สูงนะครับหมายความว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบสองจุดหนึ่งแปด มี ดี ลบอยู่ที่ สิบเก้า นะครับแล้วก็มี Signal เหนือเหนือ Signal อยู่นะครับมี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับ มี Parabolic รองรับนะครับ โดยราคานั้นก็ขึ้นไปตัดเส้นสองร้อยวันเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นนะครับเนื่องจากมี Parabolic รองรับอยู่ด้านล่างก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะมี indicator ตัว เอ ดี เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับซึ่งมี ดี ไอ ลบนั้นอยู่ที่ สิบเก้า สูงกว่า เอ ดี เอ็กซ์ ได้สูงกว่า ดี ไอ บวกนะครับ สิบเจ็ด ก็ ไม่ถือว่ายังคงเป็น อ่า sideway up ขึ้นได้นะครับ ก็ถือว่าราคา rebound ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเนื่องจากว่าเลยเส้น สองร้อย วันนะครับ อันนี้ก็จะมีอนาคตที่จะพุ่งขึ้นไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็เราก็รอติดตาม STARK นะครับ เนื่องจากเป็นตัวที่ สาม ของ NVDR นะครับ ก็คือเป็นที่ซื้อขายอย่างอันดับ สาม นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น PTT นะครับ ก็เป็นปตทนะครับวันนี้ก็คือโดยถ้าดูจากด้านบนนะครับ ก็จะมีพาราโบลิกอยู่ด้านบนกดราคาไว้นะครับ โดยแม้ว่าราคานั้นอยู่เรียบๆเส้น สองร้อย วันนะครับ สามารถอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันได้แล้วนะครับ สามารถราคาดีดกลับขึ้นมาที่ สามสิบเก้าจุดสามเก้า บาทได้แล้วนะครับ ก็เลยทำให้เห็นว่ามา indicator ทุกตัวนั้นก็อยู่ที่ sideway down เช่นเดิมนะครับ เนื่องจากว่ามี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นอยู่ต่ำกว่า Signal แล้วก็มี ดี เอ ลบนั้นอยู่เหนือทุกตัวนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ นั้นก็อยู่แค่ สามสิบสองจุดศูนย์ห้า นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี NVDR นั้นเป็นอันดับ สี่ ของกลุ่มนี้เลยนะครับในหนึ่งวันนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่ายังไงราคาก็ยังคงอยู่ประมาณ ราคาก็คงยังอยู่ประมาณ sideway down ตรงนี้นะครับ สามสิบเจ็ดจุดสามสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ สามสิบเจ็ดจุดสองหก นะครับ ก็เป็นที่แน่นอนนะครับว่ายังราคาต่ำกว่าเส้น สองร้อย วันนะครับ เมื่อสักครู่ผมดูผิดไปนะครับ เส้น สองร้อย วันเลยราคาขึ้นไปนะครับ ราคาของ PTT ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ก็มีโอกาสที่จะลงได้อีกนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าถ้ามีเซตบวกขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวปตทก็จะมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็สามารถทำให้ indicator นั้นกลับขึ้นไปในแนว sideway up นะครับ แต่ตอนนี้ทุกตัวนั้นบ่งบอกว่าเป็น sideway down นะครับ parabolic อยู่ด้านบนเลยเส้น สองร้อย วันนะครับ ประเด็นสำคัญคือเปิดเกิดเปิด gap สีแดงนะครับ แล้วก็ยังไม่ปิด gap สีแดงก็คือยังไม่มีราคาที่พุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ตัวถัดมานะฮะก็เป็น PTTGC นะครับ ซึ่ง PTTGC นี้ดูราคาที่ ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ ห้าสิบเจ็ด บาท แล้วก็ indicator ทุกตัวนั้นก็เป็นในตำทำนอง sideway ออกด้านข้างนะครับ โดยมี อาร์ เอส ไอ ที่ สี่สิบสี่ นะครับ มี D ดี ลบนั้นอยู่เหนือชาวบ้านเขา แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี ต่ำกว่า Signal นะครับ แล้วก็เส้น สองร้อย วันนั้นก็กำลังอยู่ใกล้ๆกันพอดีกับจุดล่าสุดนะครับ ถ้าตัวนี้มีราคาพุ่งขึ้นไปได้เลยเส้น สองร้อย วันก็จะทำให้ indicator ทุกตัวกลับมาอยู่ในตำแหน่งขาขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็น sideway ออกไปด้านข้างนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับสำหรับ PTTGC นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น TISCO นะครับสำหรับ TISCO นั้นก็ราคาเลยเส้นสองรายวันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม เก้าสิบสอง บาทนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเขามี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal ตอนนี้ ดี ลบก็กำลังจะต่ำสุดกว่าทุกตัวนะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งสาม ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับสำหรับราคาในวันนี้ ก็มีพาราโบลิกรองรับด้วยนะครับ ก็ TISCO ก็ มีแนวโน้มทำราคากลับขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ อีกตัวก็เป็น ASIAN นะครับ โดยที่วันนี้ก็ย่อตัวลงมานะครับ หลังจากที่ เมื่อวานนี้ก็สูงขึ้นไปนะครับ นี่เราก็มาดูนะครับว่าราคานั้น อยู่ที่ ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ โดยมีราคา ยี่สิบเอ็ด บาท โดยมีพาราโบลิกรองรับนะครับ พาราโบลิกรองรับแล้วก็อยู่เหนือเส้น สองร้อย วันนะครับ แล้วก็ indicator ตัวทุกตัวนั้นก็อยู่ในตำแหน่งขาขึ้นนะครับ โดยมี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบสามจุดหนึ่งสอง ก็เป็นการย่อตัวลงมานะครับ แต่ประเด็นคือเขายังคงอยู่ในจุดที่บอกว่าเป็น sideway up นะครับนะครับสำหรับราคาของ ASIAN นะครับ อีกตัวครับ เซเว่น Up เซเว่น Up นั้นก็ทำ new high นะครับ ตอนนี้ก็เป็น new high นะครับ all time high นะครับ เนื่องจากว่าเป็นการทำ new high เป็นการทำ new high สูงสุดของสูงสุดนะครับ อ๋อ ยังไม่สูงสุดนะครับ เนื่องจากว่ามีสูงสุดเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็ เป็นการทำ all time high ในจังหวะหลายปีที่ผ่านมา หรือว่าหลายเดือนที่ผ่านมานะครับ โดย มีแนวโน้มขาขึ้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ใน Signal มี ดี เอ ลบนะครับอยู่ต่ำกว่า เอ ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ดี เอ บวกนะครับ แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ แปดสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ นั่นก็หมายความว่าเป็นแนวโน้ม Sideway up อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ทำ High ไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำ New High ในช่วงนี้นะครับโควิดนะครับ เซเว่น Up นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแนวโน้มทั้งหมดของการที่ใช้ การสแกน การการดูหุ้นนะครับจาก เอส เพน นะครับ และถ้าจะสแกนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันคราวหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาลองสแกนกันดูนะครับว่าเอาตัวไหนเป็นอะไรยังไงนะครับ โดยวันนี้เราก็สรุปของ NVDR ให้ชมกันนะครับว่าจำนวนแล้วก็ปริมาณของ NVDR นั้นบ่งบอกขาขึ้นอย่างไรนะครับ มีแนวโน้มอย่างไรนะครับของหุ้นนะครับ อันนี้ก็ให้เห็นปริมาณของ ของ indicator ของหุ้นที่อยู่ใน NVDR นะครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่เราดู โดยเราเล่นจากหุ้นที่อยู่ใน NVDR นะครับ ก็ไว้ พบกันในคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ